แตนแตนสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ PEACHWINK ติ่ง React ค่ะ วันนี้นะคะ PEACHWINK ติ่ง React ก็จะมา React AB6 ใช่ไหมถ้า AB6 อย่างนี้ปะวะลืมอ่ะ AB6 นะคะมากับอัลบั้ม ชุดใหม่นะคะไม่รู้เป็นอัลบั้มแบบเต็มหรือเป็นแบบไหน แต่รู้สึกว่าเป็นอัลบั้มแบบ สีเดียวกับตอน Breath ตอนเพลงแรก Breath นะเพลง ลมหายใจแบบตอนนั้นก็คือเป็น มีเหตุการณ์ PM 2.5 ก็คือแบบ มีเป็นที่กระจ่างมากเลยโดยเฉพาะแทน I want to breathe set me free
I wanna breathe, just set me free. 날 숨쉬게 해 rhythm and beat.
มึงก็คือเป็น <laughs> มึงก็คือเอบีนิวเอามาเล่นกันแบบโอ้สุดติ่งนะอ่ะ วันนี้มากับเพลง CHERry นะคะ คืออัลบั้มอ่ะมันเหมือนตอนที่มีอยู่ 5 คน พูดเศร้าอีกแล้วนะ มีอยู่ 5 คนก็คือสีเหมือนเดิม แล้วก็อะไรเหมือนเดิมทุกอย่างเลยจ้า แต่ว่า เป็นเวอร์ชัน MO Mo แล้วก็
Complete.
More complete นะ
Complete.
ตอนนั้นเป็น complete เฉยๆนะ ตอนนี้ก็เป็น more complete นะคะอ่ะถ้าไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้างั้นเราไปฟังเพลง โอ้อย่าเพิ่งลิ้นเด้ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ถ้างั้นเราไปฟังเพลง CHERry จาก AB6 กันได้เลยค่ะ Let's go นะเป็นสมุดนะ โอ้ยผมแดงอีกแล้วคิดถึงผมแดงมากเลยอูจินเคยทำผมแดงปะวะ เหมือนเคยเห็นทำเว้ย เคยทำแหละ ไม่ได้วี ก็คืออุงกับแดฮวีก็คือเป็นแบบแฝดเลย เพราะว่าเหมือนกัน แต่ชุดสีสดใสมาก ใสใหม่ เพลงสดใสนะ เสียงแดฮวีคือเป็นเอกลักษณ์จริงๆอะ อูจินนะอูจินดูนุบนิบมากเลยอ่ะ อูจินดูนุบนิบมากเลยอ่ะ ทำไมยิ่งออกบัมยิ่งอูจินยิ่งดูนุบนิบมากกว่าแบบ ดูไอ้นั่นวะดูนุบนิบนุบนิบอะ เป็น main หรือว่ามันเป็นทุกวงวะ main rap จะดูนุบนิบที่สุดละ จริงนะ ห้างนี้ก็คือไปถ่ายกันเยอะนะ ห้างใช่ไหมมันคือห้างใช่ไหมอันเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจ น่ารักมาก อุ้งกับแดฮาวีก็คือแฝด แฝด แฝดมุนินมุตาสายฟ้าพายุอัลลินอัลลัน กาสลองซองปีบผักบุ้งกุ้งนาง แชยอนแชยองอันนี้เขาแฝดแท้ โอ้ย ยังดูนุ่มนิ่มเลย หล่อนะทุก ดูดีมากเลยอะ น้องหน้ากับ พี่นกนะคะน้องหน้ากับพี่นก กุ้งดงฮยอนคือดีมากเลยอะ อูจินแฮฮวีก็ดี คือดีทั้งคู่เลยอะ มีความดิสโก้ เหมือนเราเคยเห็นฉากนี้ใน MV ค่ะ สถานที่นี้ดีกว่าเราเรียกว่า เหมือนใน อะไรวะวงนั้นอะเราจำวงไม่ได้ละ ดีมาก ดีมาก อย่างนี้เหรอ จบไงวะ งงจบไงวะเฮ้ยแต่ดีมากเลยอะ แต่มูดมันดูแบบโน้ มันแบบเฮ้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอีกแล้ว เฮ้ย มันดูไม่หนักแน่นเกินไปมันฟังสบายนะ บางทีฟังสบาย แล้วนุบนิบนุบนิบ แค่ชื่อเพลงก็นุบนิบแล้วค่ะจริง คิดถึง5คนเนาะ เศร้าอีกแกมาเศร้าอีกแล้วคิดถึง5คนจังเลย แต่คงไม่ได้แล้วล่ะไม่รู้สิ เฮ้ยมันดีมากเลยอ่ะ มันดีอ่ะ มันดูเป็น feel แบบ เด็กนักเรียนนุบนิบนุบนิบปิกปูแบบ3 ขวบ3 ขวบ1สูง10 100เซนนะกันให้สูง100เซนอะไรอย่างนี้ ดี นะอ่ะสำหรับช่องทางการติดตามของ AB6 นะคะเราก็จะใส่ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะสุดท้ายแค่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องPEACHWINK ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะแล้วก็เจอกันใหม่ค่ะ React นะคะบ๊ายบาย
Hey, repeat after me. Say, you are bittersweet cherry. 내가 너를 많이 좋아해 very. 한입 배움으로 스포난 물들지. Cherry burgundy, that's what I mean. Your eyes so deep like Atlantic. 넓은 바다 위 항해하듯이.